ลาดหุ้นเกาหลีสั่งห้ามทำ short sell หุ้นคืออะไรวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ จากข่าวล่าสุดนะคะ เพื่อนๆคงจะเห็นว่าตลาดหุ้นเกาหลีค่ะเขามีคำสั่งนะคะ ห้ามทำการ short sell หุ้นค่ะ ทั้งในดัชนี KOSPI 200 นะคะ และก็ดัชนี KOSDAQ 150 ค่ะ ที่เขาทำแบบนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นะคะ หรือกฎระเบียบต่างๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและก็เท่าเทียมนะคะ ระหว่างนักลงทุนรายย่อยและก็นักลงทุนสถาบันค่ะ โดยคำสั่งห้ามนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ยาวนานไปถึงกลางปีหน้าค่ะ หรือว่ามิถุนายนปี 2024 เลยค่ะ ที่เกาหลีออกคำสั่งห้ามทำการ short sell หุ้นขึ้นมานะคะ ก็เพื่อลดความผันผวนในตลาดหุ้นค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เองนะคะ ตลาดหุ้นเกาหลีค่ะ ผันผวนมากค่ะ เนื่องจากมีการทำ naked short sell ค่ะ Naked Short Sell นะคะ เป็นสิ่งผิดกฎหมายในตลาดหุ้นเกาหลีค่ะ รวมถึงในไทยด้วยนะคะ โดย Naked Short Sell นะคะ ก็คือการที่ลงทุนค่ะ เขาขายหุ้นนะคะ โดยที่เขาไม่ได้มีหุ้นอยู่ในมือค่ะ แต่เขานะคะมองว่าหุ้นตัวนั้นจะลงค่ะ เขาก็เลยทำการขายหุ้นตัวนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อคืนมาในราคาที่ต่ำลงกว่าเดิมค่ะ โดยนักลงทุนนะคะ เขาก็จะได้กำไรจากส่วนต่างตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะคอนเซปต์ของการทำ short sell เนี่ยเป็นไปเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดค่ะ เพราะถ้าเกิดหุ้นบางตัวนะคะ มีราคาที่สูงมากเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะของฟองสบู่ได้ค่ะ จึงต้องมีการให้ Market Maker นะคะทำการ short sell ค่ะ เพิ่มสภาพคล่องนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดฟองสบู่ให้กับตลาดค่ะ แต่พอในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วนะคะ นักลงทุนหลายคนค่ะ กลับใช้การทำ short sell นี่นะคะ เพื่อการเก็งกำไรค่ะ และพอมีการขาย short sell มากๆเข้านะคะ ก็จะทำให้ราคาหุ้นตัวนั้นนะคะ ที่มีการถูกขายออกมาค่ะ ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ และก็บางครั้งนะคะ ก็ราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นด้วยค่ะ โดยการทำ naked short sell นะคะ เป็นอะไรที่นักลงทุนรายย่อยไม่สามารถทำได้ค่ะ ด้วยข้อกฎเกณฑ์และข้อบังคับนะคะ ซึ่งผิดจากนักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่ค่ะ ในการทำ naked short sell นะคะ จะเป็นการขายหุ้นออกมาค่ะ ซึ่งขายได้ทุกราคาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นราคาล่าสุดค่ะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะทำให้ตลาดหุ้นเกาหลีนะคะ ที่ก่อนหน้าโดนการทำ naked short sell เยอะๆนะคะ เกิดความผันผวนอย่างมากค่ะ โดยรอบนี้นะคะ ทางตลาดหุ้นของเกาหลีเองเนี่ยเขาจะมีการจัดการขั้นเด็ดขาดนะคะ กับวานิชธนกิจหรือว่าแบงก์ต่างชาตินะคะ ที่เข้าข่ายการกระทำผิดการทำ naked short sell ร่วมกว่า 10 แห่งเลยค่ะ โดยในไทยเองนะคะ ก็ได้มีการกำกับดูแลการทำ naked short sell มาตั้งแต่ปี 61 ค่ะ โดยไทยเองนะคะ เขาออกกฎขึ้นมาค่ะ ที่มีชื่อว่า Zero Plastic Rule ค่ะ กฎนี้นะคะจะบอกว่าใครก็ตามนะคะ ที่ต้องการ short sell หุ้นค่ะ จะสามารถ short sell ได้นะคะ ในราคาล่าสุดเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถ short หรือว่าขายหุ้นนะคะ ในราคาที่ไม่ใช่ราคาล่าสุดได้ค่ะกฎนี้ออกมาใช้นะคะกลตเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 64 นะคะ การพบการกระทำความผิด naked short sell นะคะ เพียง 2-4 รายเท่านั้นค่ะ และตั้งแต่ปี 65 จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่มีการพบการกระทำผิด naked short sell ในไทยค่ะ การสั่งห้ามการทำ short sell ของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะทำให้วันนี้นะคะ ตลาดเกาหลีค่ะ บวกแรงมากค่ะนะคะ เขาก็ต่างมั่นใจกันมากขึ้นค่ะ ว่าหุ้นที่ตัวเองมีนะคะ จะไม่ถูกทุบราคาลงมาค่ะ และก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยไทยเองนะคะ จะสามารถนำเอานโยบายหรือว่าคำสั่งแบบนี้นะคะ เอามาใช้ตลาดหุ้นไทยเพื่อลดความผันผวนของตลาดหุ้นได้หรือเปล่าค่ะ